ใต้เงานกยูงแห่งนี้ เราน้องพี่ร่วมเรียนกันมา ตึกเราแม้ไกลสุดตา แต่รวมวิญญาของชาวอนุบาล เมื่อชมพู่ชูดอกวิไล ลูกแดงสวัยงามเร้าใจยามพบผ่าน น้องน้อยๆแสนร่มรื่นชื่นบานรมรานนี้เป็นที่แบ่งปันน้ำใจ แสนเสียดายอดีตนั้นผ่านผ่านยามได้ฝึกงานเราหล่อหลอมรวมน้ำใจ แม้บางครั้งทุกข์และสุขหมุนมาให้ ดังตอกตรึงไว้ให้คิดถึงกันทวี ใต้เงานกยูงแห่งนี้ เราน้องพี่จำราจากไกล อยากหมุนเวลาให้คืนมาใหม่ เพื่อใช้ซับรอยยิ้มใน น้ำตา ใต้เงานกยูงแห่งนี้ เราน้องพี่ร่วมเรียนกันมา ตึกเราแม้ไกลสุดตา แต่รวมวิญญาของชาวอนุบาล เมื่อชมพู่ชูดอกวิไล ลูกแดงสวัยงามเร้าใจยามพบผ่าน น้องน้อยๆแสนร่มรื่นชื่นบานรมรานนี้เป็นที่แบ่งปันน้ำใจ แสนเสียดายอดีตนั้นผ่านผ่านยามได้ฝึกงานเราหล่อหลอมรวมน้ำใจ แม้บางครั้งทุกข์และสุขหมุนมาให้ ดังตอกตรึงไว้ให้คิดถึงกันทวี ใต้เงานกยูงแห่งนี้ เราน้องพี่จำราจากไกล อยากหมุนเวลาให้คืนมาใหม่ เพื่อใช้ซับรอยยิ้มใน น้ำตา
ผมไวพร้อม ผมไวทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ ถิ่นนี้คือดินแดนที่พวกเราสร้างปณิธานถิ่นนี้รวมความชื่นบานสมัครสมานและสามัคคีพวกเรารักเรียนภาคเพียรกันเต็มที่รู้วินัยไฟดีและมีมานะอดทน เรารักเกียรติจริงใจสุจริตฝึกตนไฟใจก้าวสู่ชีวิตผู้อนุบาล ดอกนกยูงบานเด่นเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์อนุบาล ดอกแสดเด่น ชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคีร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจและไมตรี จากไปแล้วก็ยังมีใจสัมพันธ์ คราใด เห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็นสัญญาณเรียกขวัญ อนุบาลอนุบาลจะรักกัน รักกันมั่นรักกันนิรันดร ดอกนกยูงบานเด่นเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์อนุบาล ดอกแสดเด่นชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคีร่วมใจ กันเต็ม คี รักกันไว้ ด้วยน้ำใจและไมตรี จากไปแล้วก็ยังมีใจสัมพันธ์ คราใด เห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็นสัญญาณเรียกขวัญ อนุบาลอนุบาลจะรักกัน รักกันมั่นรักกันนิรันดร
คิดถึงเธออยู่เสมอ เมื่อมาเจอแสนจะดีใจ ตัวเธอละคิดถึงฉันไหม ตัวเธอละคิดถึงฉันไหม ดูสิทำไมให้ฉันยิ้มคนเดียว คิดถึงเธออยู่เสมอ เมื่อมาเจอแสนจะดีใจ ส่งยิ้มมาหน่อยเป็นไร ส่งยิ้มมาหน่อยเป็นไร โอ้โอ้ขอบใจเรามายิ้มให้กัน
ฐานมันแน่น ครู เล่าตรงนี้แล้วก็อยากจะบอกว่าสองคนเนี้ยอยากขอกับลูกศิษย์รุ่นปัจจุบันนี้ว่าระลึกรู้ไว้นะลูกกว่าเราจะได้ตรงนี้มาพี่ๆเจ้าแล้วก็คณาจารย์ก็บุกบั่นฟันฝ่าแล้วก็สร้างมันมาจนเป็นดินแดนเนี่ยหางนกยูงพอได้หางนกยูงแล้วเราก็เป็นไงนะคะ มันมาจากเพลงเพลงหนึ่งนะ ซึ่งอาจารย์สมใจ ทิพชัยเมธาท่านแต่งไว้ นะคะท่านอยู่สวนดุสิตท่านก็มีคำว่าหางนกยูงนี่แหละเนาะ ดอกนกยูงบ้านเด่นเดือนเมษาเนี่ยเป็นเพลงของท่านอาจารย์สมใจทิพชัยเมธา ครูอนุบาลทุกคนเวลาไปอบรมเราก็จะได้ร้องเพลงนี้ครูก็เลยมาแต่งเพลงแดนดอกนกยูงให้กับเราบ้าง ร้องเพลงของท่านแล้วเราก็มีเพลงของเราเพื่อให้สมกับศักยภาพแล้วต้องบอกว่าแรงบันดาลใจก็คือ เนี่ยโรงเรียนสาธิตนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่าเรามุ่งมั่นฟันฝ่าที่จะให้นักศึกษาของเราเนี่ยได้ดู เด็กข้างล่างเราเรียนอยู่ข้างบนลงมาข้างล่างเราก็ได้เห็นสื่อคือบทเรียนจริงนะคะที่เราจะต้องเอาใจใส่พอเราออกไปเป็นครูอนุบาลเราก็จะไปพร้อมศักยภาพเพราะเรามีศูนย์เด็กซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าโรงเรียนสาธิตเต็มขั้นเรามีโรงเรียนสาธิตรองรับการผลิตครู4 ปีจนกระทั่งมาเป็นหลักสูตร5 ปีได้เห็นคือตอนนั้นเปิดเนี่ยมัน2 ขวบกว่าเนาะแล้วตอนหลัง ปี 30 กรมก็โยนบ้านหลังนี้มาให้อีกนะคะกับ10วิทยาลัยครูนะคะบอกว่าเอาไว้มาเป็นรูปแบบในการเปลี่ยนหลักสูตรว่าต่อไปนี้เราจะไม่ใช่ผู้ผลิตให้ออกไปเป็นครูแต่เราจะผลิตเป็นอะไรนะคะ ธุรกิจศึกษาคือผู้ที่จบอนุบาลไปนะคะก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพเอาบ้าน2ชั้นเป็นที่อยู่ข้างบนและข้างล่างก็ปรับปรุงให้มันเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กคือแม้ไม่ออกไปเป็นครูไม่สอบไปเป็นครูเราก็สามารถเปิดรับเลี้ยงเด็กตั้งแต่เล็กๆได้ถ้าอย่างนั้นเราจะเปิดรับเด็กอะไรล่ะเพราะศูนย์เด็กปฐมวัยเนี่ยได้รับการเปิดเป็นทางการเมื่อปี 2526 เนาะท่านอธิบดีพนอมเดินทางมาเปิดเองแล้วก็ชื่นชมกับเราที่เอาใจสู้เต็มที่ตอนนั้นก็มีอาจารย์อภิญญาแล้วอาจารย์พิทยากรพรแล้วมาช่วยกันเต็มที่มี ผู้ที่ช่วยเราสนับสนุนก็คือพี่ๆอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็มองเห็นว่าดินแดนนี้เนี่ยมันม่วนเนื่องจากมีเด็กๆเนี่ยมาร้องโหยโฮกันนะคะร้องไห้มั่งกระจองงอแงตอนที่ทำตึกใหม่ๆเนี่ยอาจารย์ไพศรีต้องบอกว่าอาจารย์จินเป็นคนใจอ่อนและเมตตาปราณี และอาจารย์ไพศรีล่ะเป็นไหมเป็นแต่จำเป็นน่ะเมื่อไม่มีใครเป็นกว่าจะเรียกภารโรงมาได้เนี่ยหรือว่าจะกว่าจะเรียกนักการหรืออาศัยเจ้าหน้าที่จากคณะอาจารย์ไพศรีตีงูที่มันขึ้นตามระเบียงเนี่ยพองูมาปั๊บอาจารย์ไพศรีก็เอาไม้หวดป้าบตายคาไม้คามือไพศรีไปเลยตีวันละตัวสองตัวเป็นประจำเพราะว่ากลัวว่ามันจะเข้ามากัดเด็กเล็กๆซึ่งเป็นลูกของเขาอะแต่เราเอามาเลี้ยงเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมงูใครก็ไม่รู้ล่ะถ้าขึ้นมาโผล่เมื่อไหร่เขาจะเรียกอาจารย์อาจารย์ไพศรีก็จะวิ่งปุ๊บมาฟาดให้ยุบไปเลยทีเดียวเดี๋ยวนี้ไม่มีงูแล้วนะลูกลูกก็อย่าไปหางูหรือไอ้เท่าหัวงูอะไรที่ไหนมาทำอันตรายเรานะคะเมื่อก่อนนี้มันมีงูจริงนะคะเราก็ดูแลตัวเรากันเองนะคะงูแต้ไม่มีก็อย่าเอางูอย่างอื่นเนี่ยมาเข้ามาสู่จนกว่าเราจะเรียนจบนะลูกนะแล้วก็ต้องนึกด้วยว่าเนี่ยเป็นพลังที่อยากจะให้เราเนี่ยได้มีโรงประลองฝีมือของเราเพราะฉะนั้นปฐมวัยก็ต้องไม่ทิ้งโรงเรียน สาธิตนะคะกลับมาครั้งนี้ดีใจอย่างยิ่งเลยทีเดียว ที่เห็นทั้งลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์น้อมวันทามาริยาแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นแหล่งกำเนิดของวิชาชีพของเราจริงๆโดยมีคณาจารย์เนี่ยเป็นผู้บุกเบิกและก็ใฝ่ใจหวังให้มันเป็นแหล่งเพิ่มศักยภาพของความเป็นครูของเราเมื่อออกไปสู่ที่อื่นที่ใดก็แล้วแต่เราก็จะไม่มีคำมาต่อว่ากล่าวขานว่าเราไม่มีแหล่งประลองและเราก็เป็นเพียงแค่หอคอยงาช้างคือไม่มีลงประลองเป็นเครื่องมือของเราเรามีสนามฝึกการรบของเราเต็มที่เลยทีเดียวนะคะตอนนี้ก็ขอเชิญอาจารย์จินเล่าต่อนะคะ
ขอเล่าต่ออีกนิดนึงเป็นทริคที่เคยพูดกับนักศึกษาสมัยสัก 2,530 กว่า 40 นะฮะอย่างเช่นสนามเนี่ยฮะที่เกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยก็ด้วยนักศึกษาเกษตร นะคะมาปรับพื้นที่ให้เสาธงนี่ก็นักศึกษาอุตสาหกรรมศิลป์ นะคะภาพวาด ตามระเบียงอนุบาลจนกระทั่งมาถึงหอพักแต่ก่อนแรกเริ่มเดิมทีนั้นนักศึกษาศิลปะนะคะค่ะการเริ่มมาเรียนวิชาโทอนุบาลนะคะแล้วก็ยังมีนักศึกษาคหกรรมนะคะนักศึกษาภาคภาษาไทยนะมาช่วยร้องเพลงอะไรมาเล่านิทานให้น้องๆเหล่านี้มันคือความการมีส่วนร่วมหรือการร่วมมือนะคะสามัคคีความสามัคคีที่เรามีเกิดขึ้นมาตั้งแต่เราเป็นวิทยาลัยครูจนกระทั่งมาเป็นมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้น ชาวอนุบาลแต่เดิมอาจารย์ไพศรีกับอาจารย์จีนาจะติดคำนี้มากแต่คำว่าปฐมวัยเนี่ยมาปรับเปลี่ยนเมื่อตอนหลักสูตร 2535 อะไรเงี้ยนะคะ34 35 ก่อนนั้นเราจะเป็นการอนุบาลศึกษานะ ชื่อย่อด้านหน้าหมู่เรียนก็กอนะซึ่งมาเปลี่ยนเป็นกทเมื่อสัก10 ปีมานี้เองนะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของสถานที่นั้นนะคะค่ะแดนแห่งนี้เนี่ยเกิดความสุขกับพวกเราเสมอ เมื่อกี้อาจารย์ไพศรีพูดนิดนึงก็คือว่าสุขไม่สุขนั้นก็ดูจากต้นชมพูพันทิพย์ นะคะต้นที่ขนานกับตึกเราเนี่ยค่ะสักเดือนพฤศจิกาธันวาเดี๋ยวก็จะผลัดใบเหลือแต่ดอกสีชมพูซึ่งอันนี้เขาปลูกทั่วมหาวิทยาลัยนะคะ ที่ รู้ว่า ติดถนนนะคะแต่ก่อนนั้นก่อนจะเป็นต้นสายเนี่ยคือต้นชมพูพันทิพย์ทั้งหมดแต่อยู่ทนทานไม่ได้ นะจะมีที่แห่งเดียวที่สวยงามที่สุดและมีดอกเต็มต้นยังคงมีอยู่ก็คืออนุบาลเรานี่แหละนะคะตรงสนามเด็กเล่นน้องนะคะใครเคยเตือนบอกว่ากิ่งมันเปราะมันอาจจะหักลงมา ทับเด็กอนุบาลได้แต่เราก็ไม่เคยได้รับอุบัติเหตุนี้สักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าแม้แต่ ธรรมชาติยังสร้างให้แดนนกยูงแห่งนี้ของเราเนี่ยอยู่ยงคงทนก็ไม่คิดว่าเขาทุบตึกแล้วเขาจะตัดต้นไม้เราด้วยอีกหรือเปล่านะคะค่ะเพราะฉะนั้นใครมีอดีตกับต้นไม้ต้นไหนวันนี้มาแล้วก็คงได้ถ่ายรูปกับต้นไม้ต้นนั้นสำหรับตึกของเรานะคะเราภูมิใจมากตึกนี้คือหอพักหญิง สร้างเมื่อ 2498 ปีเดียวกับที่อาจารย์เยี่ยมลักษณ์หรือเปล่า นะคะค่ะพวกเราจะเห็นสัญลักษณ์อยู่หน้าตึกหลายหลายรุ่นอาจารย์นาบังคับให้ถ่ายรูปและใส่เข้าไปในแฟ้มซึ่งณตรงนี้ ครูจะดูว่าป้ายแผ่นนี้จะไปอยู่กับใครเมื่อเขาทุบตึก <laughs> นะเป็นป้ายประวัติศาสตร์จริงๆแม้ว่า อนุบาลของเรานะคะจะไม่ได้อยู่นะตรงนี้
ธรณีนี่นี้ใครคลองเราคลองหมดแหละ
ธรณีนี่นี้ใครคลอง
ธรณีนี่นี้ใครคลองเราคลองหมดแหละ
แต่ว่า
ถึงจะไปอาศัยตึกการศึกษาพิเศษเราก็จะคลองให้ดู
และครูยังจะขอบอกว่าอนุบาลเรานั้นก็คือหัตถาคลองพิภพและคลองพิภพแห่งนี้มาตั้งแต่ปี 2524 นะคะเขาจะ เอาหายไปตั้งแต่ปี 2555 อย่างปีไหนแล้วก็คำนวณแต่ยังไงก็ตามนะคะครูก็ ขอฝากนะพวกเราไว้ว่า สิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ปี 2521 จนกระทั่งณ ปัจจุบันนี้นะคะ ครูสองคน ก็ใช้คาถาสามคลอง นะคะ เราจะคลองตนนะคะก็เป็นแบบนี้นะคะไม่ว่า ในเรื่องบุคลิกการพูดจา การ จะทำงานเขาให้เงินงบ 1,000 แต่อาจารย์นีนาอาจารย์มีศรีทำสัก10,000ไม่รู้ว่าเอาเงินส่วนนั้นมาจากไหนนะคะการ ติดต่อประสานงานเราไม่เคยมีศัตรูทุกคนจะเป็นพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหาก็จะเคารพกันอยู่ตลอดในการคลองคนมั้งคะซึ่งหลักนี้อาจารย์ทั้งสองคนเนี่ยมักจะใช้หลักของพรหมวิหารสี่อยู่ตลอดเวลาถ้าพวกเรา ย้อนนึกคิดได้นะจะมีความเมตตากรุณามุทิตาแล้วก็อุเบกขาพวกเราอยู่ตลอดส่วนท้ายสุดนั้นคือคลองงานซึ่งครูขอฝาก น้องๆนะคะที่จะต้องสร้างแดนดอกนกยูงที่ยิ่งใหญ่ณแผ่นดินสลวงเนี่ยรีบไปปลูกดอกนกยูงเราให้เต็มดอยใดดอยหนึ่งแล้วก็สร้างแผ่นดินตรงนั้นของเราเนี่ยต่อไปนะคะเพราะว่าณตรงนี้นะคะขอคุณพระที่ศักดิ์สิทธิ์ของมหาวิทยาลัยนะคะได้คุ้มครองทุกๆท่านที่อยู่ณที่นี้และก็กำลังจะเดินทางมาให้ประสบกับความสุขความเจริญแล้วร่วมมือร่วมใจทำให้แดนนกยูงของเรายิ่งใหญ่ยิ่งกว่าเวียงบัวแห่งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง
บิดซ้ายขวา
ยังพายสุดแรงที่ม
เห็นไหมนั่งกันตั้งนานหลับไปตั้งกี่ยกแล้วนะ
ี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
คนข้างหน้าคนข้างหลัง บีบไหล่ให้ คนข้างหน้าหน่อย บีบบีบบีบ
ทุกคนคือศิษย์
บีบ
ตลอดชีวิตของครู
อ้าว บีบบีบบีบ
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
นวดนวดนวด
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
ทุบทุบทุบ เอ๊ะตบมืออย่างนี้ไม่เพราะเอาใหม่
รู้ถูกรู้ผิด
ตบมือ 5 ครั้ง
มีชีวิตที่สดใส
ตบมือ5 ครั้ง
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
เข้าท่าเข้าท่า ตบมือ 5 ครั้ง
เพื่อเป็นแรงใจ
ตบให้ดังกว่านี้
ให้ครู รู้ถูกรู้ผิด
ตบมือ 5 ที
มีชีวิตที่ก้าวไกล
ตบอย่างนี้ให้ดัง
เป็นคนที่ดีให้ได้
ๆเข้าท่าเนี่ยสอนง่ายเลยพวกนี้เอาอีกรอบหนึ่งดังๆเลย
นั่นคือรางวัลให้
แนมือไว้ แนมือไว้ ตบมือ5 ครั้ง ไม่ดังตบมือ5 ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบมือ5 ที ตบอย่างนี้ให้ดังๆสุดยอดสู้ๆ
เรารวมใจ เรารวมใจ รวมน้ำใจมุ่งหมายสามัคคี เรารวมใจ เรารวมใจ รวมน้ำใจมุ่งหมายสามัคคี
งานของเรานำนายอมพลี ที่สร้างเด็กให้ดีด้วยกายใจ อนุบาลฐานของการศึกษาไทยเร็วเร่งรวมน้ำใจสร้างไทยกันเอ่ย
เรารวมใจ เรารวมใจ รวมน้ำใจมุ่งหมายสามัคคี เรารวมใจ เรารวมใจ รวมน้ำใจมุ่งหมายสามัคคี
มีเมตตากรุณาและไมตรี อีกฝึกเด็กให้มีอนามัย มีปฏิภาณกล้าหาญและมีวินัยเร็วเร่งรวมน้ำใจสร้างไทยกันเอ่ย
เรารวมใจ เรารวมใจ รวมน้ำใจมุ่งหมายสามัคคี เรารวมใจ เรารวมใจ รวมน้ำใจมุ่งหมายสามัคคี
มาจะมาเรามาพร้อมกัน มาจะมาเรามาพร้อมกัน คล้องแขนกัน ส่งยิ้มให้กันอย่างสุขสันต์ด้วยใจเป็นสุข
ตั้งแต่นี้ไป เก็บภาพนี้ไว้ ยิ้มด้วยกัน เพื่อนึกถึงกันอย่างสุขสันต์
ในวันความสุข มาเถอะมาเรามาพร้อมกัน มาเถอะมาเรามาพร้อมกัน
คล้องแขนกันส่งยิ้มให้กันอย่างสุขสันต์ด้วยใจเป็นสุข
ตั้งแต่นี้ไป เก็บภาพนี้ไว้ ยิ้มด้วยกัน เพื่อนึกถึงกันอย่างสุขสันต์ในวันความสุข